เวลาตีสี่ครึ่งของวันที่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกสอง ร้อยตำรวจเอกพิษณุ ทัศยาน รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลาง ได้รับแจ้งเหตุเกิดเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนภายในชุมชนทรัพย์สินเก่า ซอยรามคำแหงสามสิบเก้าแขวงยี่สิบเอ็ดแขวงพลับพลาเขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร ไปที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุอยู่ตรงข้ามกับสภาวิศวกรภายในชุมชนทรัพย์สินเก่าซึ่งเป็นชุมชนขนาดกลางพบแสงเพลิงกำลังพวยพุ่งลุกไหม้บ้านเรือนประชาชน ส่วนใหญ่เนี่ยปลูกสร้างด้วยไม้แสงเพลิงเนี่ยลุกลามต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ก็ระดมดับเพลิงกว่าห้าคันรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุการทำงานก็เป็นไปด้วยความยากลำบากจุดที่เข้าไปเป็นซอยคับแคบ หน่วยดับเพลิงต้องจอดรถเอาไว้ด้านนอกแล้วก็พากันลากสายน้ำชักเข้าไปสกัดเพลิงระยะทางยาวกว่าห้าสิบเมตรใช้เวลาร่วมสี่สิบห้านาทีเพลิงสงบ ก็ทำให้บ้านเรือนเสียหายทั้งหมดสามหลังคาเรือน เป็นห้องเช่าหนึ่งหลังบ้านไม้ชั้นเดียวหนึ่งหลังบ้านปูนครึ่งไม้สองชั้นหนึ่งหลัง เสียหายเล็กน้อยอีกสามหลังคาเรือนเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตารางวา นางชิยานีกระต่ายรักห้าสิบสามปี ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าขณะที่ตนและคนในครอบครัวสามคนกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในบ้านก็ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกบอกว่าไฟไหม้ออกมาดูก็พบว่าห้องเช่าตรงข้ามมีไฟลุกออกมาจากชั้นล่างของห้องเช่าดังกล่าว แล้วเปลวไฟก็ลามเข้ามายังบ้านของตัวเองจากนั้นตนและคนในบ้านก็พากันรีบกระโจนหนีออกจากบ้านเพื่อเอาตัวรอดด้วยความตกใจก็ไม่ได้นำเอาทรัพย์สินอะไรออกมาด้วยได้แต่สุนัขสองตัวที่เลี้ยงเอาไว้ ทั้งนี้บ้านเช่าหลังดังกล่าวมีลักษณะเป็นบ้านไม้สองชั้น แบ่งเป็นห้องพักแบ่งให้เช่าจำนวนสิบเอ็ดห้องตอนเกิดเหตุตนเห็นต้นเพลิงเกิดขึ้นที่ชั้นล่างห้องเช่าห้องที่แปดในห้องก็จะมีแต่ขยะและเศษกระดาษจำนวนมากตนก็ยังไม่ทราบว่าเพลิงเกิดจากอะไรเนื่องจากห้องต้นเพลิงไม่มีคนอยู่มาเป็นเวลาสองปีแล้ว เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลังจากนี้ก็จะประสานที่กองพิสูจน์หลักฐานให้เข้าตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ต่อไป ส่วนว่ามูลค่าความเสียหายก็ยังไม่สามารถประเมินได้เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการติดตามตัวเจ้าของห้องดังกล่าวมาสอบสวนรวมถึงก็ต้องรอให้เจ้าของบ้านตัวจริงมาให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
แล้วเราเห็นยังไงครับ
ชั้นล่าง อ๋อคนข้างคนคนที่อยู่ข้างๆอีกห้องนึงเขาได้กลิ่นเขาเลยมาเรียกฉัน
ครับ แล้วเห็นไฟไหม
เห็นค่ะตอนฉันออกมามันคือไฟมันท่วมไปแล้วห้องนั้นอะไฟมันลุกไปหมดแล้วมันไม่มีถังดับเพลิงแล้วรถดับเพลิงก็มาช้า
อ่า คือไหม้ออกมาจากในห้อง
ใช่ค่ะเพราะห้องนั้นเป็นห้องว่างเลยมันมีแต่เสื้อผ้าที่ขยะเน่าๆอยู่ไงมันเป็นเชื้อเพลิงง่ายๆเลยบ้านหลังนั้นมันก็เป็นบ้านไม้มันผุพัง
อ่าแล้วก็ลุกลาม อ๋อ แล้วห้องนั้นมีคนอยู่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีด้วย
ค่ะคือบ้านนั้นมีคนอยู่แค่สองห้องหลังหลังเช่าอ่ะมีคนอยู่แค่สองห้อง
อ่า